นิโคคาริโลถึงกับหน้าเสียเมื่อมีคนเอ่ยชื่อนาบิล ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะมานำเสนอข่าวสารวงการมวยนะครับ เรื่องการให้สัมภาษณ์ของนิโคคาริโลนะครับ และก็ reaction หน้าตาของเขาเมื่อมีนักข่าวถามถึงนาบิลอานาน ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของนิโคที่มีต่อนาบิลมันสื่อถึงอะไรนะครับ คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันนะครับ เริ่มแรกเราก็มาแปลคำพูดของนิโคคาริโลกันก่อนเลยนะครับ ว่าเขาพูดยังไงถึงนาบิลอานานนะครับ เมื่อมีนักข่าวถามนิโคคาริโลว่าถ้านาบิลอานานขึ้นมาในรุ่นเฟเธอร์เวทคุณคิดยังไง ก็เรียกได้ว่านะครับทำเอาเจ้านิโคคาริโลนะครับหน้าเสียไปเลยนะครับท่านผู้ชม และตัวของนิโคคาริโลก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมไม่มีอะไรกับนาบิลนะ ผมเป็นแฟนตัวยงของนาบิลด้วยซ้ำแต่ชายคนนี้จะตามไปหลอกหลอนผมในฝันแน่นอน ถ้าหากนาบิลขยับรุ่นขึ้นมาเฟเธอร์เวทผมเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าเขาอายุเพิ่ง 21 แต่ตอนนี้ร่างกายของเขาเหมาะสำหรับ 145 ปอนด์มากกว่า และเขาก็ไม่ต้องลดน้ำหนักมากเลย และนั่นคือสาเหตุที่ผมคิดว่านาบิลจะอยู่ในรุ่นนั้นสักพักหนึ่ง แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาก็จะขยับรุ่น เพราะว่าอายุของเขาเพิ่ง 20 หา 21 และเขาจะต้องตัวใหญ่ขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้คุณอยู่ในรุ่นของคุณเถอะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับนิโคคาริโลนะครับ และการให้สัมภาษณ์แบบนั้นมันสื่อถึงอะไรนะครับ เราก็ไปย้อนรอยนะครับ ไปดูความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ไฟต์นั้นนะครับนิโคก็เคยเจอกับนาบิลอานานมาแล้วนะครับ แต่แพ้น็อกให้นาบิลอานานเพียงยกแรกนะครับ ยังไม่ทันได้ออกอาวุธเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือต่อยไม่ถึงนั่นแหละ เพราะว่านาบิลอานานตัวสูงมากๆนะครับทำให้นะครับไฟต์นั้นนิโคก็พ่ายน็อกนะเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ของรายการ ONE เลยนะครับสำหรับนาบิลในการโค่นกษัตริย์แห่งทิศเหนือนิโคคาริโล และก็ยังเป็นไฟต์ที่เจ็บแสบที่สุดสำหรับนิโคคาริโลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะก้านคอโดนต่อยหมัดโดนแทงเข่าเข้าปลายคาง โอ้โห เรียกได้ว่านอนกองกับพื้นนะครับ จบเพียงยกแรกเท่านั้น และหลังจากการแพ้ในครั้งนั้นก็ทำให้เจ้าตัวของนิโคคาริโลขยับเวทขึ้นมาทันทีในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ เนื่องจากเขาบอกว่าเขาทำน้ำหนักในรุ่นก่อนไม่ได้แล้ว ประเดิมไฟต์แรกในรุ่นเฟเธอร์เวทเขาก็ได้โคจรมาเจอกับสิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องนะครับ ranking อันดับ 4 รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเขาก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังนะครับ แต่ตัวของนิโคคาริโลก็ใหญ่กว่าคนในรุ่นเหมือนเดิมนะครับทำเอานะครับสิทธิชัยทำอะไรไม่ได้นะครับ ต่อยไม่เข้านะครับ ส่วนนิโคคาริโลก็เสริมทั้งหมัด ทั้งเท้า ทั้งเข่า ทั้งศอกนะครับ ใส่สิทธิชัยนะครับ ก็เลยทำให้สิทธิชัยแพ้น็อกไปในยก 2 เท่านั้นนะครับ ด้วยการฮุบเข้าไปที่ลำตัวนะครับ 2 นับกดน็อกไปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่าการชนะสิทธิชัยในครั้งนั้นก็ทำให้ ranking รุ่นเฟเธอร์เวทสั่นสะเทือนเลยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากคนใน ranking ก็ต่างเคยโดนนับโดนน็อกมาแล้วนะครับ นิโคก็เป็นมวยหมัดขึ้นมาก็ได้เปรียบเห็นๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกาย ความหนักของอาวุธ เรียกได้ว่าได้เสียกันทุกตัวเลยนะครับใน ranking และการต่อยใน ONE Championship ของนิโคคาริโลนะครับเขาก็แพ้เพียงนาบิลเพียงคนเดียวนะครับ นอกนั้นเขาก็กดน็อกหมดทุกคนนะครับ อัตราน็อกเอาท์100%นะครับ ชนะใครต้องเป็นชนะน็อกเท่านั้นนะครับ ไม่มีชนะคะแนนสำหรับนิโคคาริโล ซึ่งสถิติการชกของเขาก็ดีเอาเรื่องนะครับ ไฟต์แรกก็ชนะน็อกเฟอร์กันนะครับ ไฟต์ที่ 2 เอาชนะน็อกเมืองไทย ไฟต์ที่ 3 เอาชนะน็อกน้องโอ ไฟต์ที่ 4 เอาชนะน็อกเสมาเพชร ไฟต์ที่ 5 แพ้น็อกให้กับนาบิล และไฟต์ที่ 6 ทำการเอาชนะน็อกสิทธิชัย 12 พี่น้อง เรียกได้ว่าชนะใครไม่มีคะแนนแน่นอน 100%นะครับ หมัดนี่หนักจริงๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กของรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนิโคคาริโล เพราะว่าขนาดตัวของเขาโคตรใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเจอกับคนใน ranking รุ่นตะวันฉาย ผมก็มองว่านะครับ 50-50 ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ยกเว้นนาบิล อานานะครับ ชายคนนี้นะครับก็กลายเป็นตัวบั๊กเหมือนกันนะครับ คล้ายๆแบบนิโคนะครับ นิโคบั๊กเรื่องตัวใหญ่นะครับ แต่นาบิลบั๊กเรื่องตัวสูงนะครับ อาวุธโคตรยาว ซึ่งความยาวนี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่นิโคแพ้ทางมากๆนะ เพราะว่าตัวของนาบิลสามารถออกหมัดในระยะไกลได้นะครับ หมัดของนาบิลก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ ต่อยคนหลับมาหลายคนแล้วนะครับ ไม่ใช่หมัดแบบเก้งก้างนะครับ หมัดนี่หนักจริง ๆ นะครับสำหรับนาบิล ทุกคนก็ลองคิดตามกันนะครับ หมัดหนักอยู่แล้วนะครับ ยังจะยาวอีกนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงนิโคก็แพ้ทางแบบ 100%เลยนะครับท่านผู้ชม และตัวของนาบิลก็ยังเป็นชายเพียงคนเดียวนะครับ ที่สามารถเอาชนะนิโคคาริโลได้ ก็ถือได้ว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับไอ้หนุ่มก้านยาวนาบิล อานาน ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่แปลกเลยนะครับ ที่เจ้าตัวของนิโคคาริโลนะครับจะทำหน้าเสียแบบนั้นนะครับ เมื่อพูดถึงนาบิลนะครับ ตัวของนิโคก็น่าจะคิดในใจอยู่ว่า โอ้โห มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมน่าจะคิดแบบนี้นะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าส่วนสูงมันมีผลต่อการต่อยมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ต่อยกับนักมวยที่ตัวสูง มันจึงทำให้นักมวยที่มีขนาดตัวที่สูงใหญ่นะครับ หาคู่ต่อยได้ยากมากๆนะสำหรับนาบิลก็เหมือนกัน ตอนแรกนะครับที่นาบิลมาใน ONE นะครับก็แพ้น็อกให้กับซุปเล็กนะครับทำให้เขามีคู่ชกนะครับ หลายคนมองว่าโอ้โหนาบิลสูงเฉยๆนะครับ แต่นาบิลก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่านะครับเขาแพ้ให้กับโคตรมวยนะครับ ไม่ใช่แพ้ให้กับนักมวยมาลิงกิ้งกองนะครับเขาก็กดน็อกกดนับนะครับเกือบหมดทุกคนนะครับ เพื่อประกาศจุดยืนของตัวนาบิลนะครับว่าเขาเก่งจริงๆนะครับ ไม่ใช่เก่งธรรมดา เขาทั้งเก่งทั้งสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะกลายเป็นนักมวยที่เป็นเก่งใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นตัวเองก็คือเก่งใหญ่ปะทะกับเก่งเล็กนะครับประมาณนี้เลย ยังไงก็เก่งใหญ่ก็กินเปรียบเน้นๆนะครับท่านผู้ชม และผมก็บอกได้คำเดียวเลยว่านะครับในอนาคตตัวของนาบิลอานาน อาจจะเป็นนักมวยที่หาคู่ชกไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยอมขยับรุ่นยังไงก็แทบไม่มีคู่ชกแล้ว ถ้านาบิลขยับขึ้นมาในรุ่นนิโคนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบนะครับ อาจจะได้เปรียบด้วยนะครับ เนื่องจากขนาดตัวของนาบิลก็อาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ บางทีอาจจะใหญ่เท่านิโคเลยก็เป็นได้นะครับ ถ้ามาในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ดูเอานะครับ ทั้งหนักทั้งแรง ฝีมือก็จัดจ้านนะครับสำหรับนาบิลอานานเรียกได้ว่าได้เปรียบทุกประตูนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่นิโคบอกว่านาบิลอาจจะตามหลอกหลอนเข้าไปถึงในฝันนะครับ เพราะตัวของนาบิลก็ถือได้ว่าเป็นฝันร้ายของนักมวยหลายๆ คนเลยก็ว่าได้ คลิปนี้ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ช่อง วิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย